ได้ทุกงวด
นะ จ้า
งวดเมื่อกี้ได้ไหมคะ
จ้าถูกเยอะๆโอ้ยทำไมจ้า
สาธุค่ะสาธุ ร่วม บุญด้วยกันในวัน
រៀនខ្ញុំឃើញលោកតាខ្ញុំ រត់
มีปัจจัยเท่าไหร่ก็ใส่พานได้เลยจ้ะ
ใน លោកតា កាត់សក់អើយใน ខ្ញុំឡើងមែនឯង
อ๋อ แต่ก่อนกลัวหลวงตาป่ะจ๊ะ
ចា
กลัวหลวงตาหลวงปู่สวงนะคะ
ចាខ្ញុំ ខ្លាច ចាចកូតក៏ ដើមណា ខ្ញុំ ឃើញដើមរែក
อ๋อกลัว อ๋ออ๋อค่ะตอนเป็น จ้ะ
ណែដល់នេះខ្ញុំរុញកូនមកโรงเรียนខ្ញុំចេះជិះរត់ទេពីដើមខ្ញុំរុញកូននឹងរត់ខេន
จ้ะ
มาทางนี้เลย
แล้วได้ผมหลวงปู่ด้วยป่ะคะ
ចាណែលោកតាអោយជេខ្ញុំក៏ដើមអោយជេអោយចៅ
อ๋อ
ណែក៏លោកយកវណ្ណៈខ្ញុំឲ្យកាត់សក់អូយ
อ๋อตัดผมหลวงปู่ให้คุณป้า
ចា ណែក៏ខ្ញុំបានណែខ្ញុំគួយរស់ទីឡើងឡើងពីមុនខ្ញុំក្រចំណាំ
อ๋อแต่ก่อนหากินไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้พอได้ผมหลวงปู่มาอยู่ด้วย
ចា ចាណែខ្ញុំបានលើ
อ๋อ
នេះ លើ
ค่ะ คุณพี่อยู่ที่ไหนคะ
ខ្ញុំនៅស្រស់ស្អាត
ไปทางไหนเนาะค่ะ
នេះទៅផ្លូវនេះ
อ๋อไปทางนี้ป่ะค่ะ
ចា
อ๋อ แต่คุณพี่ก็มาที่วัดนี้บ่อยใช่ไหมคะ
ចា
มาที่สำนักสงฆ์นี้บ่อยเนาะ
ចា
อ๋อ
ពីដើមខ្ញុំរុញរថខេនដៃកសាច់ខ្ញុំរុញ កូន
อืม จ้ะ
នឹងរថខេន
อ๋อ
ខ្ញុំឃើញលោកតារើមរែកខ្ញុំខ្លាចខ្ញុំខ្លាចតាលក់ចកូតខ្ញុំថា ចេ
อ๋อพูดไทยได้ไหมคะ
រេខ្ញុំចេះថ្នាក់ស៊ីម
อ๋อเห็นหลวงตาแล้วเป็นยังไงกลัว
ចា ខ្ញុំរត់ចោលកូនទូនរថខេន
กลัว
โอ้ทิ้งลูกเลย
ចាណែលោកតាអោយចេក៏ដើមណែលែលោកតាកាត់សក់អូយ យកមកណា
หลวงตาให้กล้วย
ចារើមរែកលោកអោយចេ
ให้กล้วยกินหรือว่าให้ต้นกล้วยคะ
ផ្លែចេមកសនិត
อ๋อ
វីនឹង ណា
ให้หมากกล้วยหวีหนึ่ง
ចា ចា
จ้ะ
សនេះក៏លើយលោកតាថាអីណារត់ណាអុយធ្វើក៏ទេលោកតាខ្ញុំរុញរថខេនចៅ
อืมค่ะ
ណែលោកតាកាត់យកមណាកាត់សក់អូយ
จ้ะ
ចា
มีขยะอยู่
តែខ្ញុំក៏នេះ លើ
ยัง เยอะเยอะยังเหลือ
នេះ អេអោយទេលោកអោយតា
ได้เยอะไหมคะได้เยอะไหมคะ
ចាបានប៉ុណ្ណេះតែខ្ញុំអត់ទូចាំ ចា
อัดกรอบ อ๋ออัดกรอบไว้
ก็ไว้แล้ว
ចាចា
จ้ะพอได้หลวงผมหลวงปู่มาก็หากินเจริญเจริญเนาะ
ก็จ้าจ้า จ้า
ป้าได้แล้วเนาะ
ได้เนาะ
จ้า
ค่ะ
จ้า
มีโชคมีลาภบ้างไหมคะ
เมียนค่ะจ้า
อ๋อมีใช่ไหมคะ
น่า
คุณนะ
นู่นนะ
อันนี้เป็นปัจจัยร่วมนะคะ
ร่วมจ้า
เอาร่วมทำบุญก่อนสาธุสาธุเดี๋ยว
จ้าร่วมทำบุญค่ะในส่วนที่
ร่างทรงเขาเชิญมาแล้วนะ
ไหน
ร่างทรงท่านตอนที่ไปอัญเชิญหลวงปู่นะคะ
กูเล่นกับสิ
9 10
เออ
3,000
เลขโอ้เลขอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลย
เนี่ย
1 2 3
8
บาทกับพี่ออส
เอาไปแล้ว
3,300
8439166
8439166
ค่ะ
โอ้8 4
8439166
โอ้เลขสวยตัวนี้
ค่ะ
สาธุ
ตอนที่ไปอัญเชิญปู่แล้วก็ร่างทรงท่าน
เลขนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะท่านคล้องคอให้ตอนไปอัญเชิญ
ตอนไปอัญเชิญ
แล้วก็ท่านเอาธูปสองดอกตีมือ คิดว่าห้าครั้งนะ
บวกกับเท่าไหร่
คิดว่าห้าครั้ง
ตีมือ
ใช่ตีมือ
สองดอกตีมือ
ใช่
ตีมือห้าครั้ง
ค่ะ
อุ้ยไม่ใช่มา25บ่
อ่า
52
สองดอก
112 113
3,300บวก113
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังนับยอดปัจจัยนะคะ แล้วเรามารอลุ้นนะคะว่ายอดปัจจัยจะได้
3,400
ตัวไหนนะคะท่านผู้ชม
3 3 4 4 1
3413
ยอดปัจจัยนะคะยังไม่เป็นทางการนะคะ เพราะว่า
3 4
3413
ผู้ใจบุญนะคะก็
ชอบเลขสี่
ควักเงินมานะคะทำบุญนะคะเรื่อยๆนะคะ ยังไม่รวมนะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมรออีกนิดนึง
จังบันเก้า
เพิ่มไปแล้วเพิ่มไปแล้ว
6 บาท
ถ้าจะต่อก็รีบต่อเด้อเดี๋ยว
เราจะไป49รถโอมนั่นน่ะรถโอมนะ49
6 บาท
6 บาทจ้าสาธุจ้า
เพราะว่าสวดแล้วเลขจะเคลื่อนนะ
3419
ก็สวยเลยก็เป็น
เพิ่มอีกเท่าไหร่คะเพิ่มอีก
เพิ่มอีก6 บาทเป็น
อ๋อวันนี้วันที่19ใช่ไหม
ใช่โอ้พอดีเลย
เลข041
041เนี่ย41มาแน่เลย นี่ก็มี41ด้วยนี่
เนาะ
จดให้หน่อย041บอก
จ้ะ
041
โอ้041แล้วก็เลข
ถวายถวายปัจจัยที่อนุโมทนาร่วม
โอ้ได้33419 3419ถ้ากลับไปก็914
ค่ะ อืม
นี่ก็จะคล้ายกันอีก
เลขถวายปัจจัยก็คล้ายๆกันนะคะ
กี่โมงนางมากี่โมงกี่ก็เธอบอดเนาะกี่จ้า
ธูปเสียงทาย041
จ้า
เงินถวายปัจจัยก็3419เลขสวยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ហើយណែពងម្ចាស់មួយយល់បាសសំឡងមកសុំលេខគិតเนาะสมัยពីដើមណា
จ้า
ครับ
លោកតាអើយ ឲ្យឈប់ឲ្យឡាបឲ្យទឹកមិត្តទឹកក
คุยภาษาไทยได้ไหม คุณยายคุยภาษาไทยได้ไหม
យកឲ្យ គិតណាยายก็พูดไทยไม่เป็นว่าเอาอะไรมาให้ถวายแกนะ
อ๋อครับ
ก็แกบอกว่า แกก็เอาปากกาเดินมาเลยนะเดินสาธุหลวงตาเอ้ยมันเขียนตรงไหน
ดอกไม้
ให้อย่างนี้แกก็ไม่เขียนก็แกก็ชอบเขียนตรงไหนก็ได้อย่างนี้แล้วยายก็ไม่ได้อาบน้ำด้วยนะ
อ๋อ
เออหลวงตาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เขียนไม่ได้หรอกเพราะหลานไม่ได้อาบน้ำด้วยอย่างนี้นะ
จ้า
จ้า แกสูงแล้วก็ ฟันแกนะพอจะกลัวเอง
อืม
แล้วแกให้ปัญหาแกก็จับตามนี่ตามนี่
ค่ะ
จ้าไปเดิมนะ
จ้ะแต่ก่อนเนาะ
เกิดชอบหน่อย
เดี๋ยวถ่ายนิดหน่อย
จ้าสาธุ
จ้ะ
มาจากก็เคยนั่งไปกระหม่อมหนูคนเมื่อวะ
อ๋อเห็นแต่เป็นสาวเนาะ
เนาะจ้าลองบรรณาโย70ห้อยหนู
โอ้70 ปีเลยบ่เนี่ย
จ้า
70 ปียังหน้าอ่อนจังเลย
แข็งแรงอยู่เลยเนาะ
ห้อยจ้าก็เกิดพอ493 2493จ้าพี่ค่ะ ให้ เกิดให้มัวเอ้สวรรคตเนาะ
จ้ะ
กี่นางสองรุ่นก็ตั้งพศไอ้เนาะ
ละสังขาร
จมหนังพศไอ้เนาะ
34
34บ่
ครับ
ไม่จักก็จำมันบ้าน
ว่าเขามีภาพเรายังไม่มีภาพเลย
เกิดมัวประจำเอง
ไปครับ
ก็ตัว
เปิดรถ
ก็ดอตะเปียนั่นนี่นะรถโอ้รถดอตามก็
เคยมีโชคมีลาภกับหลวงปู่บ่อยไหมแต่ก่อน
คงไม่จ้าทำมันเจ๊เฮยเจ๊แก่หลวงปู่ไม่ได้เครียดนี่เต้กับ
จะให้ปัญหาบ่
แม่ล่ะ
อ๋อ
ก็ไม่จักแก่มานบ่นี่ก็ตกกาบใส่กี่เธอไอ้ไทยก็ต้องสังเกตเอาเนี่ยอย่างนี้นะ
จ้ะ
จ้าสังเกตอยู่อ่ะ ไม่จ้าต้องเสาเดินตามชนิดลาเต้บ่คนชอบกีเดินตามประจำเพราะคนนู้นสกตะปิ้มมวยตาซาแต่ก็คุยเฮย
อืมจ้ะ
จ้า
งวดเมื่อกี้คุณป้าโชคดีไหมคะ
จ้า
งวดเมื่อกี้คุณป้าโชคดีไหมคะ
ไม่กลับ
ไม่กลับ
จ้าแต่งวดก่อนบานลอตเตอรี่มือสุนเลิก
อ๋องวดก่อนลอตเตอรี่หนึ่งอ๋อ
ใต้ดินกับเพชร10ก็ไม่กล้าเอาเยอะนะเนี่ย
จ้า
จักเจริญเต้
จ้าโชคดวงมีแค่นั้นเนาะ
นี่สกสะอากฮะกี่เราเจริญกี่เองเราเจริญนะมาน้องพี่ไปเมื่อนู่น
ได้เยอะ อืม
จ้า เมื่อกี้เราเอาได้เราเอารูปเราเอาสวงเนาะกี่เรานังเราเอาติ๊กเราเอาเองนะ เอาวิทย์ ให้สกสะอาดเอาสกให้กุกให้นู่นนะสกบูจ้า
จ้า เนี่ยคุณป้าผู้โชคดีได้เยอะใช่ไหมคะ
เยอะ
งวดเมื่อกี้ได้ไหมคะคุณป้า
จ้างวดนี้ยมมันกลับเต้
งวดนี้ได้เท่าไหร่งวดนี้งวดก่อน
งวดนี้มันยั่วเต้
อ๋อไม่ได้
ตาม
งวดมุนกี่เราให้ลอตเตอรี่ติดนะสล็อกอ่ะ
เนี่ยนะ
ถูกงวดก่อนใช่ไหมคะ
จ้า
ได้กี่ใบงวดก่อน
97
งวดก่อนได้27ค่ะ
27 ใบ
27 ใบ97อะนะ
จ้าเขาถูก
ค่ะโอ้
เขาเกาเอาหอยใต้ดินใครเราได้แค่ไหน
เราใต้ดินใต้ตะรูดยับเนี่ย
แล้วงวดนี้ได้ยังคุณยายงวดนี้ได้ยัง
ยัง
ยังไงจะออกแล้วเนี่ยเมื่อไรจะได้
ออกก็เป็นไงหน่อย
ออกแล้วกินมันลิงหุ่นเตกลิงเตเบอร์
ลิงตะเบอร์ลิง
แกยุ่มแกลิงหุ้นได้ยุ่มลิงมานั่งก็
หุ่นมีไงพี่ใบบุญดังเนาะ
กระตวนดามียุ่มเธอโรงเรียนเรารุ่นยุ่มเราซ้อมนู่นยุ่มแกลิงเบอร์หุ้นเจ้า มานั่ง
บูด
หน้าบูด